ต่อไปก็ประกอบนะคะ ประกอบเนี่ยค่ะเวลาใส่ต้องใส่ตรงๆนะคะ เพราะมันตัวน้อยมันตัวน้อยจริงๆนะคะ เวลาใส่ก็ต้องใส่ตรงๆ แล้วก็ใส่ไฟเวลาใส่ก็คือดูว่า มันออกทางไหน เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปพับสายไฟ ไม่ต้องไปพับสายไฟนะคะ ต้องดูว่า เวลาใส่เนี่ยค่ะ ดูว่าเนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงนี้อย่าให้มันเลยขึ้นมาเยอะนะ เนี่ยค่ะ อย่าให้มันเลยขึ้นมาเยอะนะคะ ให้มันพอดีนะคะ พอดีอย่าให้มันเลยขึ้นมา เวลาใส่มอเตอร์จีนก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ใส่ให้มันตรงๆ เพราะมันตัวเล็ก เพราะเราก็มองไม่เห็นว่าเราจะชนใส่ทองแดง
เดินขึ้นไปตรงๆอย่าซิกแซก
อย่า ซิกแซกนะคะ ช่างใหญ่บอก
ซิก
เนี่ยใส่เวลาใส่ก็ใส่ให้มันตรงๆหมุนๆเนี่ยค่ะ
ไอ้หมุนๆค่อยๆหมุนลงไปอย่างเงี้ยหมุนๆลงไปมันก็จะลงไปเองเนี่ย
เนี่ยค่ะ เวลาใส่ก็ต้องขยับขยับลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะคะ อย่าใจร้อนนะคะ การประกอบ
อย่าดันซ้ายดันขวาลงไปนะไม่ได้
ไม่ได้นะคะเวลาประกอบก็เนี่ยค่ะ หาอะไรรองแบบนี้นะคะ แกนมันจะได้รูดลงไปแล้วการประกอบมันก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ จากช่างใหญ่สายลมนะคะ มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
น็อตอะ
เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ประกอบช่างใหญ่ก็ประกอบ เรียบร้อยแล้วใส่น็อต เนี่ยค่ะ มันง่ายๆนะคะ คือต้องมี ที่ตั้งแบบนี้ ที่ตั้งแบบนี้ก็คือง่ายค่ะ ไม่ต้องเอาไปวางกับพื้นให้มันเมื่อยนะคะ มันไม่มี
ซื้อเก้าอี้อย่างนี้ก็ได้เจาะรูตรงกลาง
ซื้อเก้าอี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เก้าอี้ไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูตรงกลางก็ได้
เก้าอี้เท่าไหร่60 บาท
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้เมื่อก่อนซื้อ60 บาท แต่เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ไม่รู้ ก็หาเก้าอี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เก้าอี้แบบนี้แล้วก็เจาะรูตรงกลาง ถ้าใครไม่มีล้อทองแดงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างใหญ่จะไปต่อซีแล้วเดี๋ยวมาทดลองให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาทดลองให้ดูนะคะ จะได้แพ็คส่งลูกค้านะจ๊ะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ย3ตัวของลูกค้าส่งมา3ตัวนะคะ3ตัว เนี่ยค่ะ แล้วไอ้ตัวนี้ก็เป็น18นิ้วรุ่นใหม่นะคะ ลูกค้าส่งมาแบบนี้ ช่างใหญ่ก็ตอกลงไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ช่างใหญ่ตอกลงไปให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็มาดูตอนทดลองนะคะ เดี๋ยวทดลองให้ดูนะคะ ว่าใช้งานได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะจ๊ะ